เฮ้ยอันนี้เกมเก้า
ไอ้ลองเล่นลองเล่นซิเมนต้าให้หน่อยดิ
ซิมเมนตะ
กูเล่นโซโล่ยี่แปดแล้วกัน
โซเยอร์อะไรนะ
โซโล่ยี่แปด
ทำไมครับทำไมครับ
เจ็ดสี่ยี่แปดเอ้ยเจ็ดหกนี่ว่ะ
เข้ามานี่ตายแน่นอน
เคลียร์รั้วออกดิเดี๋ยวแม่งกระโดดติด
โซเยอร์หน้าม่วง
ทำไมครับโดนเตะไข่แล้วเราไม่กันข้างล่างเลยเหรอ
ไม่กันปล่อยให้เขามายึดง่ายๆแล้วเราก็ล้อมกรอบตีมันเลย
ทำไมเรามา
แล้วเราก็กระโดดลงไปเลยโอ้มันมาชั้นสองกันหมดเลย
เออว่ะ
เอ้ยกด skill ผิดโอ้
มัน burn มึงแตกหมดแล้วว่ะ
เออ เบิร์นจนแตกเลยวะ
เฮ้ยฟาร่าเข้าหลัง ฟาร่าเข้าหลัง
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง ทาร่ายิงกูอะ
ฟาร่าฟาร่ากูไล่ไปแล้ว
ไล่ยังไงวะ
เอาไม้เอาไม้ตี
ไม่ตีด้วยนะ
เอาเอาไปไหนนะไปไหนนะ
เฮ้ยเฮ้ยไหนวะ
เออ
ยังไงเรนฮาร์ดอะ โลไป เฮ้ยมัน capture กันหมดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมีใครอยู่กูอะ
capture กันหมดแล้วเนี่ย
ตายหมดเลยพวกมึงตายห่ากันหมดเลย
โอ้ย
ตายหมดเลยนะ
แตกพ่าย ซิมซิมเช้งเลยมึง
จะบอกว่าฝั่งมันยังไม่มีใครตายเลย
เออดิ
ดีมากเลย เป็นบะมาแบ
อืมเราจะบี
ดูดิ โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยส้ม
ล่วงครับเครื่อง
ตายไปซะ
เออ
ตาย
เฮ้ย เฮ้ยไฮนูนหัวกูเต็มๆโอ้
หลังพวกมึงนี่ไง
เออดิ
โอ้ โคอมโบในฝัน
นี่เราแบบ
สบายเถอะวะ
<laughs> ไม่ถึงเขาใช่ไหม
ทีมมันสบายจังวะ
อัดเข้าไป เข้าไป มันเริ่มล่วงกันแล้ว
ยิงเฮียยิงหัวกูแตก
เอ้า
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 มึงไม่ติดรถอ่ะเฮีย
เนี่ยกูอยู่หลังรถเนี่ยห่า
เออยืนอยู่หลังรถนึงได้ก่อนวะ
มึงไม่ติด รถ อยู่ไกลไหมหรอ
ว่าห่า
อยู่ไกลเกิน
<laughs> สิ้นหวังจังวะเกมเนี้ยเออนั่นก็ได้
แต่ที่อะไรมันยับเละขนาดนี้วะเนี่ย
<laughs>
มันเปลี่ยนแมปใหม่
อ๋อโดนอัดกระเด็น
กูจะไม่ตายให้ดู
ทำไมอ่ะ
แล้วพวกมึงจะไม่ออกจากบ้านเลย
<laughs> ยืนอยู่บ้านใช่ไหม
ไฮกาวไฮกาวมันบอกไฮกาวจ้า
สวัสดีพื้นเหรอ
เน็ตให้ยังไง
เฮ้ยโน้ตไปไหนอ่ะ
กูผลักมันตกไปไง
<laughs> เนี่ยไหนบอกไม่ตาย
กูไปเคลียร์ให้พวกมึงไงสัตว์
ไหนบอกไม่ตาย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไหนบอกไม่ตาย
คนแรกเลยกู
มีท็อปท็อปยอนด้วยว่ะโอ้โหชิบหาย เนี่ยกูปาขวดปุ๊บได้แคปเลยเมื่อกี้เท่ปะ
ยังไงไอ้ถุงมือในรถคันนี้หายเว้ย ดูมฟิตอะ
ใช่ไง
ถุงมือดูมฟิตอะ
หนึ่งแม็กหนึ่งศพโหดว่าโน้ตหนึ่งแม็กหนึ่งศพ
แม็กเลยเหรอวะ
<laughs>
หนึ่งนัดดิวะ
มันไม่ตายไงหนึ่งนัดอะโอ้ปลาโดนสามตัว เฮ้ยก็อตยูอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่าเป็นอะไรที่
หายหลับไม่โดนด้วยกู เอ้ย
ปัดไปซะ
นาโนเดลี่บูเลตเดแมนนาโนเดลี่บูมีแมนคอมโบหน่อย
ได้เลย
ต้องรอเลนฮาร์ดทุบก่อนก็ได้มั้งอย่าเพิ่งเมคเพย์
เฮ้ยฟาร่ามา
มามามาฟาร่า
ใครนี่วิ่งมาเลือดมึงเต็มกันเนี่ย
<laughs> กดกันใหญ่ ไอ้บารี่ไปแล้ว
เอ๊ะ
แมนอยู่ไหนวะกูไม่เห็นน่ะ อูเทนคอกูหลบก่อนแล้วกูหลบก่อนแล้วถ้าอูเทนคออ่ะ
เอากันใหญ่เลยว่ะ มาล่าแม่งยิงกูอ่ะ
นี่หลับ ต้องรอเลนฮาร์ดทุบอ่ะเอ้า
เยส แล้วมึงยิงเทเลตได้ไหม
เอาวะ เฮ้ยโน้ตเพื่อนเราตายหมดแล้วว่ะ
โอ้ย เทเลตทีเดียว
นี่ไงเพื่อเธอเลดไงแมน
โน้ต ไป
เอาป้อมโอ้ย
อืมทุบเป็นอย่างนี้
กูจะทำยังไงกับป้อมมันดีวะ
เปลี่ยนตัวไหมแมนแม็กคีไหม
ฟาร่ามาก็ได้นะ
เออฟาร่าก็ได้นะ
มาล่ามันเที่ยให้ป้อมมันยิงไงวะ
มัน
โอ้ย
ฟาร่ามันยิงแบบ
รูแคบอะเข้าไม่ได้เลย ไปแล้วเลนฮาเข้าแล้วแมน โอ้โหโอ้โหยังไง อืมหลับไป
โอ้ยป้อมปืนอ่ะ
เฮ้ย มีนาโนว่ะ นาโนขึ้นเลย
ป้อมปืนมันอะ
ต้องปืนแตก
เอ้า เฮ้ยมึงตายกันหมดเลยเหรอวะ
ตายหมดเฮียอะไรเข้ามาหมดแล้ว แมนอยู่ไหนวะให้กด อาร์ ใส่หน่อย
ตายวะ ป้อมปืนไม่งสอย
เลนฮาร์ทุบกูเออ เฮ้ย โน้ตเอาหน้าเข็นรถไปดิ ลบลบหมอบหมอบหลังมึงอะโน้ตเลนฮาร์ทุบ
โอ้โห้
โอ ยตายหมดเลย
เลนฮาร์มันจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ซาเลียมันแบบเล่นดีมากเลยซาเลีย
ข้างไหน บอลเหรอโน้ต
น่าจะซิลเวอร์
เลนฮาร์ดพิมพ์อะไรวะแมน
จักวายๆฮะ มันบอกว่าเราเล่นแบบไม่มีคีย์บอร์ดป้าเราเล่นนะมันบอกว่าทุกคนก็มีคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะมันบอกว่าถ้ามึงมีคีย์บอร์ดแล้วไม่พิมพ์เนี่ยอย่ามาเล่นเลยนะ
Never communicate <laughs> ใช่ไม่ใช้ไมค์เหรอ
เออกูก็งง พีทออฟจุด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 ไปคิดเอาเองตาสุดท้ายของเราเว้ย
<laughs>
NaKaMa
ชี้ชะตา
เนี่ยอัดเลย
มาอันนี้ของจริงแล้วใช่ไหมเกมที่สิบ
เอามึงขึ้นมาได้เปล่าขึ้นมาดิ
มันขึ้นไม่ได้
นี่นี่หันหน้ามาหาได้ด้วยเนี่ยไงล่ะ
<laughs> เออโน้ตหันมาดีโถ
เฮ้ยสไลด์ว่ะสไลด์ว่ะ
หันได้ปะล่ะ
เข้าหลังเหมือนเดิมนะจ๊ะ เอ้าเลด ดี พี เอส ตายไปแล้วนะ
Let it be Let it be
เฮ้ยรถฮอกมันเข้าหลังพวกมึงนะเห็นไหมนะตายห่ากันสองตัว
มาแล้ววัว
capture แล้ว capture แล้ว
ไหน
หายไว้โดดติด
มันดันออกมาสองตัวเนี่ย
บวกบวกบวก NaKaMa
บวกอะไรเลือดเหลือหกสิบเจ็ดโอ้
วิ่งมาหาให้เพื่อนช่วย
เฮ้ยเจอพระเจอพระอ้าว
นั่งมัน
ไหว้พระแล้ว
เอาแม่งเอาแม่ง
โอ้โดนฮอก อ้าวเหมยเหมยจัดการดิแบบนี้
แทงเราก็ดาว
จัดการดิแบบนี้ เข้าได้แล้วมั้งเนี้ย เจอพระเจอพระ อ้าวพระหลับ
ไป
เจอเจอโอ้เจอโอ้
ไปแล้วสิ
พยายามกระโดดขึ้นเหรอวะ
ร่วง
อ้าว ตายกลางอากาศเลยเหรอวะ
แคปไปดิเดี๋ยวดันสูงให้
มันไม่ใช่หน้าที่ของเคนจิหรอวะ
อันนาไปดันอันนามันจะไปดันสูงเพื่อ
มันบอกว่ามันเป็น ดี พี เอส ไง
อ๋อโหเอาตีมีกันหมดเลยนี่หว่า
กูก็มีไง
รออยู่เนี่ย
มาดิ เข้าแล้ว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 เข้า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 เชียโดนดุก กดเอาตีกันใหญ่ <coughs> เหมยเหมยโอ้ย
เอา
เอามันก็กดกันหมดเลยน่ะ
ไหนอะมันเหลือเอ้า
เสร็จเลย
มึงดูดิมันกดกันหมดเลยน่ะ
ตายเกลี้ยงเลย สวย
อุ้ยได้ได้ไปแล้วโน้ตเข้าไปซ้ำเติม เข้าหัวเราะโน้ตเข้าไปหัวเราะ
เฮ้ยหมดเกลี้ยง อยู่ในกางเกง
<laughs> มาแล้ว เหมยเหมยหลับช็อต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  ใครแอบอยู่หลังวะ
ทำไมมันเกิดมากันเยอะแยะวะ
ด่านมันสั้นไง ใครเอาตีวะ
หมดนะ
มันเอา Tracer มาเป็นแมงวันวะ ตาย
ต่อยมั่วๆเดี๋ยวมันก็ตาย ต่อยมั่วๆเดี๋ยวมันก็ตายไงเทเซอร์อะ
เออ Tracer ลุมช็อตมันหนึ่งมันก็ตาย
แหมพวกมึง
The Hook เรียกกูว่า The Hook
ทำไมครับ
Hook ที่แปลว่าทำกับข้าว
อันนั้นมันคุก
นี่ Hook นี่
คุกที่ลูกเจี๊ยบมันร้องว่ะคุกอะ
อันนั้นมันกุ๊ก
เดี๋ยวลูกเจี๊ยบลองคุกเหรอวะลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบก็ลองจิบจิบจิบดิ
เอา เออ
ไก่แล้วเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟาร่ามันยิงติดเสาอะ
โอ้ มันจะไปรีบไปตายทำไมวะ
ใครวะ
ไอ้นั่นน่ะ
เอาฟาร่ายิงใส่ตัวเองตายอะ
เฮ้ย
อีกา ตายไป ใช่เหรอฟาร่าฆ่าตัวเองเหรอ
เออมันยิงใส่ เฮ้ยเกนจิเข้ามา
เฮ้ยเกนจิโดดเฉียวหัวกูเมื่อกี้ เฮ้ยหิวไม่ทัน
ตาย ดูกูดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยฟาร่าโนต ติเมนต้าเมื่อไหร่จะเปิด teleport
เทพอร์ตแล้ว teleport แล้ว
ไหนอะเออแจม ปลาขวด แก๊งปลาขวด
ควร
แก๊งปลาขวดบารี่บารี่ไปถัดไป ตบมันเพื่อน ตบมันเพื่อน
ไม่เห็นลูซิโอกันเลยวะ
เห็นดิ อืมตายให้หมด
นะ
คลีนคลีนฟาร่าบนหัวฟาร่าบนหัว
มึงเห็นไหมเนี่ย อะไรมันยิงอยู่น่ะ
หาอยู่เนี่ย
หิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปตายกัน
โอ้พาเอาตีชิบหายแล้ว แมน
เฮ้ย
แมน
เฮ้ย
ยืนหิวอยู่ <laughs> ยืนหิวอยู่ข้างหลัง ไม่พอว่ะ
ติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โดนตีอัดรูอะเทเมต้านี่ ที พี หมดแล้วใช่ไหม ว่าน่าจะหมดแล้วแหละเดินกันมากันกี่รอบแล้วก็ไม่รู้
มา
สวิตซิมเขาบอกสวิตซิม
ตาย จี จี Happy Ending
ตายตายหมด
ไปไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เออ
Happy Ending อ่ะ
กำลังไปฮิว
ตายดิ
ตาย
ตาย
Game over
มึงเปลี่ยนตัว
ตาย
ลิงไปดิไอ้
ลิงอะไรไม่ทันแล้วเนี่ยปรึ้ง
เอาโห
กันแคปแรกตั้งนานแคปสองแม่งหลุดอย่างไว
เวลาแม่งพอกับเราเลย
แน่แน่เห็นนะ
ไป
กดรีบเข้าไปได้ไหมวะฮะ
เห็นนะตายพิเศษ เฮ้ยบัตสั้นบัตสั้น
เฮ้ยมันออกมาไหนดีว่า
ไอ้สัตว์กูนี่เข้าไปตายเลย มีวัชชั่นป่ะ
ดีว่าอยู่หน้าบ้านนะเฮ้ย ไม่ตายกันหมดแล้ววะเฮ้ย
ไอ้นี่ไงมันมีบัตชั่นอยู่อะ
เฮ้ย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 โอ้โห
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
โอ้โหเนี่ยเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
กูจะรอดเหรอเนี่ย
เฮ้ย กูไม่มีที่หลบอ่ะ
<laughs>
โอ้บัตชาม
เนี่ย มึงยิงมันดิ
เอากูแอบอยู่นะ มีอะไรเรียก ได้อยู่มั้ง
ได้
ได้นี้เสร็จมันก็จบเลยดิเพราะเราไม่มีเวลาแล้วอะ
จบ
ไปได้อีกไปดิ
ให้สามสิบวิโอ้โหพ่อวิ่ง
สามสิบวิเลยนะ
ไป
ไอ้เหี้ยวิ่งไปกูก็หมดแล้ว
มีอะไรจะเสียแล้ว
ไปแล้วชาร์จเข้าไปแล้วล่ะ มันโคตรจะไม่มีอะไรจะเสีย
โอ้มึงดูดอย่างนี้มึงก็
เฮ้ยไม่มีใครโอ้ย
มึงก็ไปสิจ้าจุด
โอ้ย ทำไมชุบใครไม่ได้อะไม่มีใครตายเหรอ
กูจะตาย
เอ้าชุบใครไม่รู้
ตาย ไม่นะไม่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 
<laughs>
มันมีโล่อยู่ด้านหลังเนี่ย
เออกูพยายามเข้าไปยิงอยู่เมื่อกี้ไม่ได้
<laughs> มึงตายกันชิบหายหมดอะ
มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเออ
จริงนะคือ
วางเมาส์เฮียเดี๋ยวต่อ ตลกว่ะได้แคปปุ๊บเลยสามสิบวิ โน้ตเนี่ยมึงยิงมันอ่ะเดี๋ยวกูบูทให้เต็มที่เลย เอาแบบหนึ่งนัดอะลองงี้ลองงี้ เอออย่างนั้นแน่ ต้องงี้ดิวะ
โดน นั่น
แมนโอ้ย ลึกไป
เฮ้ยมันเข้ามากันหมดเลยอะ
ใครหิว
ระวังเลือดกูน้อยมาก
ไม่หิวอ่ะไม่หิวอ่ะ
ฮิวอะไรวะมึงไปกองกันเป็นขี้อย่างนั้นจะไปโอ้โห
ไม่หิวอ่ะ โอ้ไม่หิวอ่ะ
แตกพ่ายแล้วเนี่ย
กูโดนชนกูก็ตายดิ
มึงไปยืนกองกันนะ
ตายแล้วเจ๊งแล้วทีเนี้ย
พื้นที่โล่งๆมีไม่ยิง <laughs> ไม่ยืนไปยืนกองกันเป็นขี้
แม่งเวลาเหลือตั้งสองนาทีชิบหาย
เออ
แตกไว
เราแม่งสามสิบวิ
หลับกู
ตายตายนะมึง
ตายเลยเลือดยังไม่ลดเลย โอ้ลดแล้ว
ไฟกูจะเบิร์น
ฟาร่ามันอยู่ซ้าย
ยิงโล่เลนฮาร์ดให้อยู่อะ เอาโดนหลับโอ้ฟาร่า
เออเกาะกูไว้เกาะกูไว้
ตายเนี่ย
เฮ้ยโซเยอร์
ต้องเหนื่อยเหรอวะ
จะผลักเชี่ยตั้งหนาอะไรฮะลาก
โอ้โดนหลับอีก
โอ้โห มึงดูดิมันไม่ตายกันเลยวะ
เอาละเหลือ NaKaMa คนเดียว
เอ้ยมันยืนข้างๆกูว่าไลน์ฮาร์ดอะ ยิบหาย
ทันเมื่อ
ทำไมมันไม่ตายเลยวะ
เออ
เออ
ระบาชั่นมาจากไหนอะ
แล้วมันตายตั้งแต่แตกเลยวะ
เอ้ย บาชั่นมาจากไหนวะมันเพิ่งเปลี่ยนมาหรือว่าอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
อืมโน้ตมึงโยนเกมใช่ไหม
บทมันจะแพ้มันก็แพ้เว้ย
มึงเล่นมาชั่นมันเหรอ เนี่ยเล็ก
เนี่ยบัตชั่น
มาเลยมาเงียบๆแต่ฟาดเรียบนะคะเลเวลยี่สิบห้า
เนี่ย <laughs> ยืนให้ชี้ยิงเป็นโซเยอร์เลยเอาเลย
เนี่ยมึงดูดิ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ทุบฟรีแบบนี้
เนี่ย
นี่นี่
อ่าเอ้ย
นี่นี่เขียวสี่แดงหก
แพ้
มันไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ที่กู
สองพันสามสิบ โคตรต่ำเลิกเลิกเลิก